ได้หายใจ
ปอดแข็งแรง
อ่า
อ่าเก็บลมได้เยอะขึ้น
อ่า
ร้องเพลงดีขึ้นไหมไม่รู้
อยากอยากให้แบบ
อยากให้จัดทุกอาทิตย์เลยด้วยซ้ำไป
เออ เออพวกเราก็กำลังจะหาสนามเล่นเหมือนกันนะ
ใช่ฮะ ก็จัดจัดบ่อยๆดีครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็สร้าง
ครับ
สำหรับทีมต่อไปในสนามที่หนึ่งนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับโปรบีหนึ่งนะฮะพบกับทีมบิ๊กเวฟนะครับ
ได้
นี่ก็เดี๋ยวเชิญชวนวัยรุ่นออกกำลังกาย
เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับสนามที่สองนะครับ
ก็อย่ามัวแต่ นั่งเล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าเล่นเกมกันก็ออกมาข้างนอกบ้านบ้าง
ทีมทีวีเอสหนึ่งนะครับพบกับทีม ซีซี ดีนะครับ
นะครับมาเตะบอลสนาม
ตอนนี้ผมเห็นมาแล้วนะครับทีม ซี ซี ดีนะ
ก็ขอพูดถึงวัยรุ่นที่เป็นวัยรุ่นขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะ
เจ้าเสือดำของเรานี่เองนะครับมาแล้วนะครับตอนนี้
เที่ยวกลางคืนเที่ยวกลางคืนไม่ต้องไปเที่ยวครับสนามบอลเดี๋ยวนี้เขาเปิดกันถึงเที่ยงคืนนะฮะเตะได้ครับไม่ต้อง
มาแบบเงียบๆตามสไตล์เสือนะ
ครับ
เที่ยวครับนะ
ก็เหมือนผมนะฮะอย่าไปเที่ยวกลางคืนมากแล้วเกมเน็ตก็หยุดกันบ้างนะฮะผมก็ออกมาเล่นเล่นกีฬาออกกำลังกายให้สบาย
เลือกตั้งวันที่สามกรกฎาคมนี้ครับก็อยากให้วัยรุ่นทุกคนหรือไม่ต้องวัยรุ่นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้อยากให้ไปเลือกตั้งกันเยอะเพราะว่าหนึ่งเสียงของท่านมีผลต่อประเทศชาติของเรามาก
ครับ ครับผม
ได้ครับผม
พวกเราก็คนไทยด้วยกันนะฮะก็ตั้งแต่อายุสิบแปดปี อ่าขึ้นไปนะฮะก็อยากให้มาเลือกตั้งกันเยอะๆนะฮะมาเลือกผู้นำของประเทศไทยครับอ่า